นานมาแล้ว มีต้นแอปเปิลใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง และมีเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ชอบเข้ามาอยู่ใกล้ๆและเล่นรอบๆต้นไม้นี้ทุกวัน เขาชอบปีนขึ้นไปบนต้นแอปเปิลเพื่อเก็บลูกแอปเปิลลงมากิน บางครั้งเขาก็เผลอหลับไปภายใต้ร่มเงาของต้นแอปเปิล เขารักต้นไม้และต้นไม้ก็รักเขามาก เวลาผ่านไปเด็กน้อยโตขึ้น และเขาก็ไม่ได้มาวิ่งเล่นรอบๆต้นไม้ทุกวันอีกแล้ว วันหนึ่ง เด็กน้อยกลับมาหาต้นไม้ เด็กน้อยดูเศร้า มาหาฉันมาเล่นกับฉันหรอ ต้นไม้ถาม ฉันไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วนะ ฉันไม่อยากเล่นรอบๆต้นไม้อีกแล้ว ฉันต้องการของเล่น ฉันอยากได้เงินไปซื้อของเล่น เด็กน้อยตอบ ฉันไม่มีเงินจะให้เธอหรอกนะ เก็บลูกแอปเปิลของฉันไปขายสิ เพื่อเอาเงินไปซื้อของเล่น ต้นไม้ตอบ เด็กน้อยตื่นเต้นมาก เขาเก็บลูกแอปเปิลไปหมด และจากไปอย่างมีความสุข และหลังจากที่เขาเก็บลูกแอปเปิลไปจนหมดต้น เขาไม่กลับมาหาต้นแอปเปิลอีกเลย วันหนึ่ง เด็กน้อยกลับมา เขาดูโตขึ้น ต้นไม้รู้สึกตื่นเต้นมาก มาหาฉัน มาเล่นกับฉันเหรอ ต้นไม้ถาม ต้นไม้ดูเศร้า ฉันไม่มีเวลามาเล่นหรอก ฉันมีครอบครัวแล้ว ฉันต้องทำงานเพื่อครอบครัวของฉัน พวกเราต้องการบ้าน ช่วยฉันได้ไหม ฉันไม่มีบ้านจะให้ แต่ตัดกิ่งก้านของฉันไปสิ เอาไปสร้างบ้าน ดังนั้นเด็กน้อยตัดกิ่งก้านทั้งหมดของต้นไม้ไป และจากไปอย่างมีความสุข อีกครั้งที่ต้นไม้ถูกทอดทิ้งให้เดียวดายและเศร้า วันหนึ่งในฤดูร้อน เด็กน้อยกลับมา ต้นไม้ดีใจมาก กลับมาหาฉันและมาเล่นกับฉันหรอ ต้นไม้ถาม เปล่า ฉันรู้สึกผิดหวังกับชีวิต และเริ่มแก่ขึ้น ฉันอยากแล่นเรือไปพักผ่อนไกลๆ ให้เรือฉันได้ไหม ได้เลย ใช้ลำต้นของฉันสิ แล้วเอาไปสร้างเรือนะ เธอจะได้มีความสุข ต้นไม้ตอบ ดังนั้นเด็กน้อยตัดลำต้นของต้นไม้ไปสร้างเรือ เขาล่องเรือไปและไม่เคยกลับมาอีกเลย หลายปีผ่านไป ในที่สุดเด็กน้อยก็กลับมา คราวนี้เขาดูแก่ลงไปมาก ต้นไม้รีบบอกเด็กน้อยว่า ฉันเสียใจนะ ฉันไม่เหลืออะไรให้เธอแล้ว ไม่มีผลแอปเปิล ไม่มีกิ่งไม้ ไม่มีลำต้น แทบจะหมดทุกอย่างแล้วจริงๆนะ ฉันไม่มีฟางจะกินแล้ว ฉันปีนไม่ไหว และฉันก็แก่แล้ว เด็กน้อยตอบ แต่ฉันยังมีราก รากที่กำลังจะตาย ตอนนี้ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว แค่อยากได้ที่พักพิง ฉันเหนื่อยมาหลายปีแล้ว ต้นไม้ตอบว่า อย่างน้อยรากต้นไม้แก่ๆของฉัน จะเป็นที่พักพิงให้เธอตลอดไปนะ นั่งลงข้างๆฉัน แล้วหลับให้สบายนะ เด็กน้อย เด็กน้อยนั่งลงข้างๆ ต้นไม้ดีใจ ยิ้มและน้ำตาไหล นี่เป็นเรื่องสำหรับทุกๆคน ต้นไม้ในเรื่องคือพ่อกับแม่ เมื่อเราเป็นเด็กตัวเล็กๆ เรารักที่จะเล่นกับพ่อกับแม่ เมื่อเราโตขึ้นเราทอดทิ้งพ่อและแม่ เมื่อเรามีปัญหาไม่ว่าอย่างไร พ่อและแม่ของเราก็จะอยู่และให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำได้ หวังเพียงให้เรามีความสุข คุณอาจจะคิดว่าเด็กน้อยในเรื่องโหดร้าย แต่นั่นคือความจริงที่สะท้อนให้เห็นว่า พวกเราทำกับผู้มีพระคุณอย่างไร แล้วตอนนี้ต้นไม้ของคุณเป็นยังไงบ้าง เด็กน้อย